เกมสอง
เกมสอง
นานๆทีจะมีเกมสอง
ซิลเวอร์ทอนเริ่มก่อนนะตอนนี้
อ่าโอเค
อืม
สับกัน stand draw
นานทีจะมีเกมสอง
อืม
เพราะแต่จะเกมเดียว แล้วก็กลับบ้าน
เกมเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ซิลเวอร์ทอนรับไม่ได้
ใช่
<laughs> เจ้าของเด็กมันรับไม่ได้
ride จั่ว ผ่าน turn
รอ
เฮ้ยถูกแล้วนี่ ถูกแล้วนี่ไลน์ตัวนั้นอะ
ไลท์ จัวควิกชิล แล้วก็ ตี
ไม่การ์ด front
จบ turn
stand draw
turn หน้าไม่น่ามี front หรอกมั้ง
<laughs>
น่าจะนะ ไม่น่ามีหรอก
ride
ไม่น่ามีหรอกใช่ปะ
เทคสไตเอ่อเทคเกรดหนึ่งเมื่อถูก
น่าจะ
ride ทับ
สไตล์สกิล
สาย skill มาจากไหน
เปิด top สามเอาการ์ดที่ติดซิลเวอร์ทอนเข้า
รัน
soul ถ้าเอาเข้า soul สองใบได้จั่ว อีกหนึ่งใบขึ้นได้เข้าไปเรียงใต้กอง
โห
อืม
เจ็บปวด
เจ็บปวดเกินจะทานทน
หมดแล้วมั้งพี่
ยังยังยังขอเทคเลสเข้า soul top สามซิลเวอร์ทอนเข้า soul เอาเข้า soul สามใบเลยติดชื่อ
โอ้ย ปั๊ม ปั๊ม
ตี
เก้าพัน
เก้า
แค่เก้าพัน
ยังไม่ค่อยอยากรับไงช่วงต้นๆนะ
ห้าพันหนึ่งได้หมื่นก็หนึ่งได้อยู่ดี
อืม มาหนึ่งได้ครับ
ได้เดียว
อ่าไม่เข้าละ
เฮ้ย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 
เอ้ยเป็นไปได้ไง
ผ่าน turn
ตรงนี้การแล้วสองใบดีกว่า
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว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 
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าเลย โอเค ไลท์ ตูน่าเทคดราก้อนจ้า
นึกว่าจะไล่เป็นนก
ไม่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 อย่าหาทับ ตีแวน
เท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันเท่านั้น
มิด
มิด
ฮิวทิกเกอร์ให้ข้าง มาทำไม ตีแวน
สิบเก้า
จบเทิร์น
stand and draw
วันนี้ดีว่าไม่มีแสงนก
อืม
ride
กูกำลังทำเลย
เอ็กเซล จั่ว
วีนัสลูเคียมาแล้ว
ตายแน่ ตายตายโหตายแน่นอน มือดูมือดิตายแน่นอน
คอ เลสเข้า soul top สามซิลเวอร์ทอนอีกสามใบเข้า soul
ซูเปอร์ทอนจานิต
อืม
เลโต
เทคแวนบาร์หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
ดูไปดูมาซิว่าทอมก็รีดน้องมันได้เยอะเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันมันรีดเก่งตั้งแต่ภาคเก่าแล้วอะ
อืม
ภาคเก่าเคยเล่นแล้วเขาโบรีดเป็นรีดแบบ
เสิร์ช
น่ากลัว
ไม่เว้นเลยอะ
น่ากลัวจริง
มันรีดถึงแล้วประมาณ เกือบสิบใบได้มั้งตอนเล่นเกือบเกือบสิบได้ประมาณหกเจ็ดใบ
หนึ่ง
อืม นี่ขนาดลารีเวอร์จะไม่มานี่
สอง
แต่เขารีเวอร์ทุเรศกว่านี้อีก
สาม
น่าปกติแต่ยังไงก็ยังไม่ไม่เข้ากูกินเท่าไหร่หรอก
นี่มันมุราคุโมะ
มั้งนะ
อืม
ดูก่อนขอเปลี่ยนใบดีกว่า
อืม
หน้าตามันซ้ำกันเกินไปอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้าง
เอา
โปจิ ต้องโดนโปจิอีกแล้วเหรอ
<laughs> นกปจีฟาด
บอกแล้วน้องเลิกเล่นกีน้องเลิกเล่นกีตาร์แล้ว
แล้วมาถือดาบแทน
อืมแป๊บหนึ่งอารมณ์พัด
เย่
ไม่ลืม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 พอ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด
ที่เอามือถือได้เยอะ
อืม
เก็บมือถือละ
แวนตีเลย เช็ควันนี้เมื่อบูทหรือโจมตีโซชาร์จโอเกตสาม จากนั้นตัวเองบอกอีกห้าพัน
ชาร์จอะไรไปนั่น
ชาร์จเกตสาม
อ่า
การ์ดไหม
ไม่การด
ฮิว ฟื้นฟู
อืม
พลังให้
อาจจะยาวอาจจะยาว
ข้างนี้ ดอ
อุ้ย
พลังให้ข้างนี้จั่ว
ไม่มีทิก
ได้ไหม
ตี สิบเก้าเออในโซเกินอยู่แล้วแหละสี่ใบอะ สิบเก้ายี่สิบสี่สามสิบสี่
ไม่การด ออแวน
ตี สามสิบสี่เท่ากัน
ไม่การด
ในนี้ตีเออสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า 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 มั้ง
ถ้าไม่ดีนะไม่ดี
สิบเก้า
ไม่การด
เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัด
Excel กับตัวเองมันยี่สิบเก้า
ฮิวทิกเกอร์
ขึ้น จบ turn skill ของลูเคียเก็บสี่ใบเข้า soul ได้หนึ่ง Accel
เปิดช่องจอทีนี้อีกแล้ว Stand draw
ดู soul ครับ
แอซิด
มา
มา เจอพอดี
ใบสุดท้าย
เกือบละเกือบละ ถ้าเป็นตัวดีแอนนี่จะเจ็บกว่าอีกอะ
อืม
โอเค
เฮ้ยรอบนี้วีนัสเล่นไม่พลาดนี่นะ
ทางเนี้ยไป
<coughs> ลูนัสได้เกิดแล้ว
เอามือสอง มือสองมือสอง ของมือสอง
<laughs>
อืมใบนี้กับใบนี้ก็ได้ คอคาร์บาส เปิดเจ็ด
เออลงสองคลิปพอดีนะพี่จะได้นั่งดูเพลินๆ ปกติดู <laughs> แป๊บเดียวเอง <laughs> อืมดูเสร็จกินข้าวจานเดียวหมดอ้าวคลิปจบด้วย
วันเดียวเอง เออ อืม ก็ได้ก็ได้
<laughs> ไม่สะใจเลย
ก็ได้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 
โอเค โชว์มาเนี่ยหยิบสองใบขึ้นมือถ้าหยิบสองใบเอามือหนึ่งเอาเข้าโซนหนึ่งใบ นำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าโซ
เอาควิกคิวเข้าโซ
อย่าหาทำ
<laughs>
โซโอเคไม่ต้องคิดละ
ชิวเข้าโซ
ไม่ต้องคิดละไม่ต้องคิดละ
เด้งกลับไปควิกโซน
เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ตอนนี้ไม่ต้องคิดละ
โอเคโอเค
อืม
เออใบเดียวก็ขึ้นนะ full art
หรูด้วยอวดด้วยอวดอวดอวด
<laughs> ใบเดียว
อวดอะโออวดอะคีย์วอร์ดอะ
เรามีตังค์ก่อน ไม่ทำละพอหมดตูด
skill ของแฮร์รี่เคาน์เตอร์บาร์ทิ้งมือหนึ่งใบ
อ่า
คอมาเกดอมาสี่ตัว
โว้ย ต้องคอทับตัวอ๋อ
ไป
จากนั้นตัวที่คอมาบวกห้าพันบวกห้าพันทุกตัว skill ตัวนี้ตัวมาแล้ว van บวกหมื่น skill ตัวนี้ได้จั่ว skill ตัวนี้หงาย dam skill ตัวนี้ ไม่มีผลเลย
เอาเตะเลียเข้าโซ
เตะเรียกเข้า soul แล้วเตะใครอะ
แล้ววิ่งเข้าโซเอง
เออ
โปโปะ
มาแล้ว
เก็บมาเกดอหนึ่งใบในหลุมเข้า soul
อืม
โอเค ไปเลยโปโปะ
สิบเก้าแวนการ์ด
ยี่สิบสอง
อืม
จกการโซ่เคาน์เตอร์บาร์โปโปะขึ้นมือวัฒาการร่างเมกา
ไปเลยโปโปวิวัฒนาการร่างเมกา
จากนกกลายเป็นมังกร
ออกมาเลย
มังกร
เมกาโปโปะ
เมกาโปโป เมกาสตารีป๊อปดราก้อน ไม่เดี๋ยวเมกาสตารีไฟฟอร์มโฮม
ดูของหรู
เมกาสตารีไฟฟอร์มโฮมเลยเว้ยพี่ ใช่ไหม
น่ากลัวจัด
ไฟฟอร์มโฮม
แอ็กเซล ใช่ไฟโปโป
สู้จากบ้าน
แล้วก็แฮร์รี่ตีแวนเลยสองสอง
อ่าน
ไม่ป้องกัน
มาทำไม คิดที่เข้าทิกเกอร์ คีแวนพลังนี่
คีออแวนการ์ดดออแวนการ์ด
เครียดเลย
เปลี่ยนเลย
ยืนสามหมื่นสองพัน
ตีแวน
เท่าไหร่
เก้าแปดสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด
ยังจะเข้าอีกเนอะ
ก็เข้าอะไร
ขอแค่หมื่นเดียวเท่านั้น
ไม่มีหมื่นให้สองหมื่นเลย
เลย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 
เมกาโปโปตีแวน
กี่คิ
หนึ่งสองของที่
สองเครียดละ
ห้ามห้ามพีจีแล้ว
อ่าห้ามเพราะเพราะข้างเกินแล้ว
ยี่สิบสามสิบสี่สิบมันขอเกินเกินสี่สิบ
หนึ่งหมื่นสองหมื่นทิกอีก สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นสามสองสี่สองห้าสอง สามสองสี่สองห้าสองใช่
อืม
จบการต่อสู้รีไทายตัวเอง จบเพลิน
อันนั้นตีไม่เข้าเนาะ
ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
Stand and draw ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล
อ่าโอเคต่อโอเคต่อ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 ตะกี้รับโทรศัพท์ไปเฉย
ปกติดิปกติดิพี่
จั่วยังวะจำไม่ได้ น่าจะ
ไม่นะยังเลยพี่ไม่ทำพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังยังยังพี่ยังไม่ทำเลย
จั่ว
ผิดก็ขออภัย
อืมผิดก็อย่ามาด่าจำไม่ได้ <laughs> เคลียร์อะไรไม่ได้
พี่ไลฟ์ไม่ได้เหมือนพี่เสียหายมากเลยอะพี่
ดูทางนี้สิ
มือเอ้ยมือกี่ใบ
สองสี่หกแปดใบมีเจ็บสองตัว
อืมอืม
เท่ากับมือสิบใบ
ห้ามสิบ
นั่นแหละมือหายเข้ามือหายสองอะ
พอ
แต่เหตุการณ์ปาฏิหาริย์เมื่อกี้
พอ
อืม อย่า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 คิดว่าจะทำ
กดเทคแวนการ์ด บาสหนึ่ง
เทคมันอะไรอะแวนเลียวะ
ทิ้งมือหนึ่ง
แหวน
เอ้ยแค่เลีย
ใบ
เหรียญล้วนๆเลย
แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนจะทิ้งอะไร
เทคเหรียญล้วนๆเลย
ขอดูโซแป๊บหนึ่ง อาเคมีแล้ว ออกไปเลยไร้ค่า ถ้ามีอยู่ในโซแล้ว
ไร้ค่าไร้ค่าไร้ค่า
ไร้ค่า
<laughs> จริงๆมันก็ไม่หรอกมันตัวปูบอดชั้นยอดเลยนะ
ตัวปิดดิ
ตอนนี้มือผมมันไร้ค่าสุดๆเลย
อืม เพราะยังไงมันก็ปรับประโยชน์ปรับประโยชน์ปรับประโยชน์
เออ
โอ้
ขอสองใบ
บุราคุโม
จากนั้นบวกหมื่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 น
แวนปัดให้อีกห้าพัน
ใช่แล้ว อื
เป็นแถวหน้าบวกหมื่นห้า
ม เล่นเลยแล้วกันคอมโบ
บอกก่อนนะกี้นี่คือภาพมีเสียง ของการเต้น
เห็นละ
พอพอพอคอมโบพอแล้วแต่ก็คงมือแตกได้แหละ
โอ้เห็นเห็นบอร์ดแล้วแบบโอ้ย
โดนแน่ๆกู
เครียดเลย
ขอคิดก่อนอืม
เมืองผมไม่ต้องคิดแล้วก็ได้พี่
ตาหน้าจะโดนอะไรบ้างวะ
แล้วเครียดแล้วตอนนี้บอร์ดอะ
ตาน่าจะโดนย่ำอะพี่
ยำกับหม่อมไปด้วยอะ
โน ตีแวนเลย
วัดฟอนเลยเหรอพี่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ขอสองหมื่นเพื่อสองได้
ได้เดียว ยี่สิบสอง
ก็ได้ก็ก็ก็ได้เดียวอยู่ดี
ก็ เออ
ก็ได้เดียวอยู่ดี
ต้องขอสองหมื่นอ่ะถ้าจะสองเลย
ขออีกหมื่นหนึ่ง
ออกไปเลยให้หมื่นห้าเลย
หมื่นห้ามิดป่าวะ
ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ด สองได้
สิบสิบสองยี่สิบสองสามสอง เอ้ยสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดเออใช่สองเลย
สองได้ ปึ้งโปจิปึ้ง
ก็ไม่มีไม่เป็นไร
กลับมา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 ลูกพ่อกลับมากลับมา
กลับไปกลับไปไป
กลับมาลูกกันกลับมาลูกลูกมา
ไปเลย
สิบเก้าแวนให้ห้ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ใช่แล้ว
ไม่แล้ว
กลับ
อืม ตี สิบสองยี่สิบสองสามสอง การก็ค่อยเล่นดีกว่า
กาด
เท่ากันสามหมื่นสอง
กาด
ตี
คลิกเดียวเท่านั้น
สิบเก้ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสองสามหมื่นสอง
รับ
เทคจากการต่อสู้
โปโป
บาสหนึ่ง เอาใบที่ถูกเอาใบที่บูทเข้าโซ ค่อยเล่นดีกว่าค่อยเล่นดีกว่า มือเหลือสามใบ
สามใบสุดท้ายรับรองไม่ไม่มีชีวิตรอดหรอก
อืม
ไม่กล้าเสี่ยงเลย ตอนนี้ยืนสิบสองอยู่ใช่ไหม
ยังสิบสองอยู่
อืมสิบสองอยู่
กับสี่แดม
ไม่เสี่ยงดีกว่า
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
ตี
คริเดียว
สิบเก้ายี่สิบสี่ ผ่าน turn skill ของ
วีนัส
วีนัส นำทั้งหมดเข้า soul
เปิดจอทีวี
แอ็กเซล
Accel
เปิดช่อง
จั่ว
ซันดรอ
ทำไมไม่ออกให้เร็วกว่านี้
จั่วจริง
ไม่
ไม่
ไปแชมป์มือกี่ใบอะพี่
เดี๋ยวนับให้นะเขาเอามือไปเป็น soul ได้ไหมเนี่ย
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบ
ก็ใช้ได้นะ
คอยโปโป
โปโป
เก็บ ลูนาเทค จากนั้นเทคแวนบัสหนึ่ง ทิ้ง คอ คอมาสี่ตัว คอมาไม่เกินสี่ตัว อืมต้องเลือกสักทางแล้วว่ะ
สักทางหนึ่งอะ
กี่นาทีละ
สิบสี่
สี่
เลือกคอสองตัวแล้วกัน สองตัวนี้บวกคนละหมื่นแวนบวกสามแวนบวกสองหมื่น
อ่า
ต้องปิดแล้วมั้งเนี่ย
ผิดละ แวนบวกสองหมื่น จากนั้น
เนี่ยจะเจออีกแล้ว
เอาเอาให้เขาทำได้แล้วกัน
อืม
ปอโปตีแวน
ยี่สิบเก้า
อ่า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคอเทควันนี้มาลงช่องการ์ด เข้าโซ
ชิวมาพลังเพิ่มขึ้นหมื่นห้า
หมื่นห้าจะจบการต่อสู้
จนจบแบทเทิล
เป็นคนนั่นเนี่ย
อืม
จบการต่อสู้เคาน์เตอร์บาร์ โปโปขึ้นเบอร์ อยู่นี่เลย
ไปเลยเคียวกุด
ไม่ไปเลยเมกาโป
เมกาเคียวกุด พัฒนาจากสีดำเป็นสีม่วง
<laughs> แวนตีเลยสามหมื่นสอง
Perfect Guard
<laughs> ไม่ต้องถามว่าต้องใช้แหละ
หาย
ดอทิกเกอร์
อุ้ย
ห้ามตกกลับ มังกือ
จั่ว
จัว ฟูด ตีแวน
เท่าไหร่
สิบ สิบยี่สิบ ยี่ยี่สิบเก้า สามเจ็ด
พี จี
สามเจ็ด
ไม่กาด
เออโดนท่าเดิมไปแล้วเลย
อืม
แวนตี
เออ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
ไม่กาด
เออท่าเดิมเลยแปะ
ไม่เจอเจอเยอะแล้วเอา
โอ้ตายอีกแล้วแม่งไม่พอใบเดียวเอง
<laughs> เอ้ยแม่งเอ้ย
แต่แต่วันแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแบบตามเมื่อกี้เออก็พอ
เคเคเค